วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ ที่นี่นะครับ จังหวัดชัยภูมิมีพืชหลากหลายครับ ปลูกพืชโดยทั่วไปก็จะมีทั้งพืชผักพืชสวนนาข้าวนะครับ อ้อยและมันสำปะหลัง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ FC ปุ๋ยคนเขียวจากคลิปวิดีโอนี้ครับนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
ผมนายบุพิษหานคงครับ บ้านโนนแดง ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านข่าว จังหวัดชัยภูมิครับ
มันข้างหลังพ่อนี่ได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
3 เดือนครับคนเขียว 1444 ครับ ตามสายตาก็ มันก็ดีอยู่ครับ หัวกระดก หัวใหญ่
เดี๋ยว
ลำตัว ต้นเขียว ลำดีครับ ครับผู้ใดบ่ท่านเคยใส่ปุ๋ยคนเขียวก็ขอเชิญใส่ได้ครับเด้อหัวใหญ่หัวดกดีครับเปอร์เซ็นต์ก็ดีต้นลำแข็งแรงดีครับ
คืออย่างครับ
ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเฮาเนาะนายบุญทันข้อโนนแดงครับ บ้านโนนแดงหมู่ที่1ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิครับโอ้ตั้งแต่มีคนเขียวผมใส่มานับบ่ถ้วนแล้วครับก็รองพื้นนี่ก็สูตร14 ซีซีครับพร้อมกับเย็บซอยก็แทงเฮานี่ล่ะให้ละสอบ14 ซีซีสอบหนึงผสมกันไปเลยครับ
กับเรียบร้อย
ครับผมได้ผลครับได้ถือว่าได้ผลแต่ก่อนก็ใส่หลายสูตรอยู่ดอกใส่หลายบริษัทอยู่เข้าตาอยู่ก็คือนี่แหละครับ ของคนเขียวนี่แหละครับฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับหากพี่น้องอยากลองใส่ปุ๋ยอย่างอื่นมาก็ลองอย่างที่ผมเว้าคันได้ดีก็บอกใส่ดีก็บอกต่อๆกันไปครับ ดีผมก็ว่าดีบ่ดีผมก็ว่าบ่ดี บอกพี่บอกน้องฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
อ๋อสวัสดีครับพ่อนะผมขอแนะนำตัวเนาะพ่อสามัญข้อนนแดงอยู่บ้านนนแดงตำบลนนแดงอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิครับให้อยู่ข้างกันนะเพิ่นใส่มาก่อน5 ปี 6 ปีแล้ววันนี้ผมก็ได้มาใส่3 ปีนี่แหละครับผมเป็นเพิ่นได้หลายผมก็เลยถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าใส่คนเขียวผมก็เลยใส่อยังเพิ่นเนี่ยปีที่3นี่ปีที่4ที่กู้เนี่ยครับก่อนหน้านั้นใส่ปุ๋ยอื่น มันงามแต่มันบ่ได้หัวน้ำหนักบ่ดีหาให้ต่อกันนี่เพิ่นได้หลายก็เป็น2 ตันนี่ได้หน่อยก็เพิ่น3 ตัน2 ตันนี่กันก่อนใส่นั่นได้4ได้3ที่ผ่านมาเนี่ยปีกายนี่บ่เท่าใดได้6 ตันต่อไร่ปีก้อนไปนั่นได้7 ตันครึ่ง ต่อไร่ปีกายปีที่แล้วมานี่เพราะว่ารู้สึกว่าฝนบ่ปานใด
มีน้ำหยดเนาะ
บ่มีน้ำหยดธรรมชาติรองพื้นผมก็ใส่ไอ้14 ซีผสมกับเซฟซอย รองพื้นผสม1 ต่อ 1วานแล้วก็ไถกบบัดนี้พอได้4 เดือน 5 เดือนก็เจียวระเบิดหัวใส่ 4430นะครับใส่ 4430ไปก็เอาให้ละถุงก็ใส่เท่เดียวเท่านั้นแหละครับต่างกันหลายครับต่างกันคล้ายๆว่า ถ้าคนเฉียวสอบหนึ่งแต่ก่อนนั่นที่ใช้2 สอบได้ตัวไรอ่ะแต่ว่าสู่คนเฉียวสอบเดียวได้ให้อยู่ใกล้กันเห็นแต่เพิ่นได้น้ำหนักเราเพิ่นบ่ว่าให้ฟังนะเพิ่นก็อ่ำแน่นะนะบ่ <laughs> ขอแนะนำให้พี่น้องใส่จังผมโลดบ่ผิดหวังดอกให้ผมอยู่ติดหนทางนะ มาเบิ่งเอาก็ได้